สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับ J Dang ในคลิปหวยของแท้ของแท้ก็ถืกมา ถืกถูกถูกถูกกับผิด ผิด สองงวดบ่เฮือผิดนะฮะ หรืองวดเดียวจำบ่ได้แล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ กลับมาเบิ่งประกอบการตัดสินใจในล็อกนี้มันสิมีตัวที่เฮามักบ่ล็อกนี้สิเข้าบ่พอล็อกของเพิ่นเคยถูก10กว่างวดที่เคยถูกยาวนานติดต่อกันเมื่อปีที่แล้วเนาะค่ะพักหลังก็ถูก3งวดผิดงวดหนึ่งถูก2งวดผิดงวดหนึ่ง มันก็เป็นแนวทางให้เฮาตัดสินใจได้ว่าโอ้ยหวยเฮาตรงกับเพิ่นตัวนี้มันต้องมีแน่นอน แต่ว่าตัวเพิ่นซื้อบ่ซุโตเนาะค่ะแต่ว่าของเฮาก็เลือกซื้อเอาดวงไผดวงมัน ดวงมีบ่เท่ากันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะครีม1ชุดแถมลอตเตอรี่1ใบลอตเตอรี่อยู่ในมือ J Dang นี่มีแต่ตัวดังๆเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมงวดวันที่16นี้นะคะสั่งมาได้ ท่านที่สั่งวันที่15 16 J Dang ก็ให้คือเก่าเด้อค่ะเพราะว่า เก็บทีหลังนี่กับไปตรวจย้อนหลังได้นะคะถ้าสั่งวันที่16นี่เอาไปตรวจย้อนหลังคือคุณนั่น พี่ท่านหนึ่งเพิ่นไปนอนอยู่โรงพยาบาลคุณยายท่านหนึ่งนะไปนอนอยู่โรงพยาบาล เพิ่นกลับออกจากโรงพยาบาลมาวันที่5มาเปิดกระเป๋ากับลอตเตอรี่99โอ้เพิ่นดีใจว่าซั่นเพิ่นว่าเนี่ยเจอ99โทรมาบอกแอดมินเฮาโอ้ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกไปกับ J Dang เพราะว่า J Dang เหมามาหลายตัวเลขที่ชอบนะเลขที่มักเนี่ยนะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะกันเลขดังเด่นเด้งดังๆ J Dang กลับไปหามาไว้ให้ท่านผู้ชมโดยเฉพาะนะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเอ้าไปโทรหาพ่อเจ้าของล็อกของแท้นำกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีแม่
อ้าว
สวัสดีแม่พ่ออยู่บ่
อยู่
สิขอตัวเลขนำเพิ่นแหน่
เรียกว่าถือเก่าอยู่ป่ะไปนั่นเป็น
เอาแม่มาเอาแม่ถืองวดนี้ละเห็นเขาเจ้าไปซื้ออยู่สว่างอยู่เขาเจ้าว่าได้มาจากไส ได้มาจากพ่อบ้านนั่นล่ะว่าซั่นเอ้าเพิ่นให้ J Dang ทุกงวดตัวนี้ก็เลยว่าจั่งซี้จะซื้อตัวใด J Dang กำลังซื้ออยู่กวดเอาหลายๆชุดน่ะเพิ่นว่าขอแนะนำแหน่ซั่นเด้ขอข่อยขอจักคู่แหน่ซั่น อันเจ้ามาแต่ไสซั่นเอามาแต่พ่อนั่นมันหนองแวงเอ้าเพิ่นให้คลิปข่อยซุงวดตัวก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าได้ตัวนั่นล่ะว่าซั่นเด้ บัดเต็มสุดเพิ่นจำบ่ได้ว่าซั่น ก็เลยโทรมาหาแม่นี่ล่ะ มันตรงกันพอดีเด้ตัวนั้นคิดว่าเนาะ ค่ะแม่ พ่อก็อยู่ดีสำบายอยู่เนาะค่ะ
อยู่ดีสำบายอยู่
โอ้ยบ่ได้ไปเยี่ยมไปหาจักเที่ยว่าสิแวะลงก็เกรงใจไปอยู่เดี๋ยวโอกาสหน้าสิแวะลงไปเล่นนำอยู่แม่
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
<laughs>
นี่อะไรยาย
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ขอแนว
โอ้ยเรียกว่าเขาแล้วอ่ะนะ
บ่เข้าก็เอางวดนี้แล้วมันสิเข้า จ้แดงเห็นแล้ว จ้แดงเห็นเขาเจ้าไปซื้ออยู่สว่างแล้ว ไปซื้อแล้วพ้อกัน แล้วถามว่ามาจากไส มาจากเอาพ่อบ้านนั่นลาวซั่นเอ้าเพิ่นให้คลิป จ้แดงทุกงวดตัวนี้มันตรงกัน จ้แดงกำลังซื้อเหมาลอตเตอรี่อยู่ เพิ่นละมาขอนำตัวนั้นน่ะ ตัว51น่ะเพิ่นมาขอนำเพิ่นจักตัวแน่ซั่นเด้ ก็เลยได้ถามกัน แต่ว่าหลายตัวน่ะเพิ่นจำบ่ได้เพิ่นว่าน่ะ ค่ะพ่อ เด่นตัวใดงวดนี้พ่อ
ฟังนะ
ค่ะพ่อ
12
12ค่ะ
15
15ค่ะ
17
17ค่ะ
22
22ค่ะ
24
24ค่ะ
25
25ค่ะ
27
27ค่ะ
51
51ค่ะ
64
64ค่ะ
67
67ค่ะ
72
72ค่ะ
77
77ค่ะ
94
94
95
95
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
ไม่ต้องกลับ
บน
บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับค่ะ
เลขติดเลขวิ่งกัน2กับ7
2กับ7เนี่ย
เท่านี้ละ
ค่ะพ่อ
บนอย่างเดียวแล้วก็ว่าต้องกลับ
บนอย่างเดียวบ่ต้องกลับพ่อเน้นตัวใดพ่อสิแยกออกมาให้ได้บ่มื้อนี้นะ ได้เด้เนาะ
ตัวเนี้ย
ค่ะเน้นนะ
17
17ค่ะ
17แล้วก็7 72
72บ่อ๋อค่ะ
17กับ72มีเท่านี้ล่ะ
เท่านี้บ่รัก7บ่พ่อ
มัก1กับ7กับ2มัก2กับ7ครับนี่ล่ะรักหนึ่งนี่ล่ะ
บนอย่างเดียวเนาะ17กับ72
แม่น
สองตัวแค่นี้บ่พอหาตัวเนาะเพื่อความมั่นใจ มันน้อยตัว51ก็บ่51ก็บ่เด่นบ่พ่อ 51
หลักหนึ่งก็มี17 15หลักสองก็มี72อ่ะตัวเก่ง
อ๋อค่ะค่ะพ่อ
อ่า
หลักสองมี72ตัวเก่งบนเนาะค่ะพ่อ ค่ะขอบคุณค่ะพ่อให้เป็นแนวทางขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อมีความสุขสงกรานต์เด้อพ่อเด้อ
อ่า
ค่ะ
ขอบคุณอะไร
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
โชคดีโชคดี สุขมาจะกินในท่านเด้อ
ค่ะ สาธุค่ะพ่อสาธุสาธุค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ มันก็ให้มาเดี๋ยว J Dang แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอไปเลย นี่ค่ะท่านผู้ชม ล็อกของแท้ ล็อกของแท้ วิ่ง2กับ7บนไม่ต้องกลับนะ12 12ถ้า1มา12 15 17ตัวเด่นคือ17หมู่บ้านผู้ใดเนาะบอก17 17 14 15เลขผู้ใดเฮ้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ จำไม่ได้แล้ว ถ้า2ก็มี22 24 25 27 6กับ64 67 2ตัว ถ้าหามีหา1 15ตัวเดียวค่ะกับ95เนาะ โอ้15 25 51 95 <coughs> ความว่า17น่าจะงามกว่าค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า ไม่มี3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยมันจะมา108เนาะค่ะ ได้นี่0พอเพิ่นบ่มีมา1 1ถ้า17เพิ่นก็งาม15 12ก็งามก็ดี51ถ้าเลขจะมาบนนะ ค่ะ6พันเป็น67บ่เป็น68เนาะบ่มีเอาหรือสิเป็น95 95เลขตัดบุญจุดธูปได้เนาะ วิ่ง2กับ7ถ้า2มาก็มี24 25 27 24 25นี่ตรงกับหวยแม่สว่างนะคะ แล้วก็15ก็ตรงกับหวยแม่สว่าง ค่ะที่ตรงกับหวยแม่สว่างมี3ตัว มี15 24 25อยู่ในนี่นะ นะคะ อ๋อ ถ้ามาหา1 15ก็ตรงกับแม่สว่าง24 25ก็ตรงแม่สว่าง แต่17ไม่ตรงเนาะค่ะเนาะ <coughs> 51ก็ตรงกับหลายๆท่านค่ะท่านผู้ชม ทั้งพ่อสิงห์ทั้งปู่กูแก้วแล้วก็หลายๆท่าน ช่างคมเนาะค่ะมา51เขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่หานำ J Dang น่ะเขาเจ้าขอ51เด้ J Dang เหมาลอตเตอรี่51มาหมด3แผง4แผงอยู่สว่าง มาพ้อเพิ่นนี่ล่ะ มาพ้อคนบ้านพ่อเพิ่นนี่ล่ะว่า 51 เอ้า ก็ตรงกับเลข J Dang ซื้อตัวนี่ว่าซั่น ก็มี 51 แต่พ่อเพิ่นมัก 17 ถ้าติด 1 กับ 17 ถ้าติด 2 กับ 72 เนาะเพิ่นว่าเนาะ แสดงว่าเพิ่นมา 7 ค่ะท่านผู้ชม มา 7 มาที่ 7 นะคะ 7 หยังค่ะบัดนี้ มี 72 มี 6 72 717 เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อดวงไผดวงมัน มักบ่คือกันเนาะ อาจจะเป็นดวงของเพิ่นหรืออาจจะเป็นดวงของเฮาเนาะ แต่ความส่วนตัวนี่ J Dang ศูนย์บ่มีเนาะค่ะ แล้วศูนย์บ่มี เอาจักไผสิถูกสิผิดล่ะ ถ้ามาก็ขอให้มา 15 กันแล้วกัน ก็ขอให้ทุกท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะคะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ว่าเลขหลายโตก็บ่ได้ซื้อเบิดทั้งเด้อค่ะ ไม่ได้ให้ซื้อเบิด แต่เจ้าของเพิ่นซื้อหมดทุกตัวเนาะค่ะ สำหรับเฮาก็มักจั่งซื้อบ่มักก็บ่ซื้อ แต่ว่ามาเบิ่งว่าสิเข้ากันบ่กับเจ้าอื่นๆ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อเนาะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมตัดสินใจ โตถูก <laughs> ขอให้ถูกหวยรวยๆไปนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ